สวัสดีครับบ่าวแอร์ลูกน้ำโขงครับ จังใดก็ลงน้ำก่อนพี่น้องมื้อนี้ได้เวลาเก็บอุปกรณ์พี่น้องเพราะว่าบ่าวแอร์ก็สิได้เดินทางไปสารคามเนาะครับเนาะ มหาสารคามบ้านแม่น้องไผ่หรือบ้านบ่าวแอร์ทั้งพุ่นล่ะครับผม เพราะว่า พ่อเฒ่าพ่อตาเนาะครับเนาะพ่อใหญ่เสี่ยงเพิ่นเสีย เพิ่นเสียมื้อวันเสาร์พี่น้องพอดีบุญลอยวันยากับลูกไผ่ก็บ่ได้อยู่เนาะแม่น้องไผ่ก็ได้เดินทางกลับด่วน ก็บ่าวแอก็ได้เฮ็ดบุญหา คุณแม่คุณแม่กายมาลาเนาะครับเนาะขอบคุณหลายๆครับแขกไปไทยมาบ้านบ่าวแอว่า เออได้มาซอยการซอยงานหรือผู้ติดธุระก็บ่ได้มาหาลังคนก็บ่ได้ เล่าหาเนาะครับเนาะบ่ได้เอ่ยบ่ได้เล่าไปเล่าไปหาก็ฮู้จักก็ขอโทษขออภัยเนาะพี่น้องเนาะ อ้าวจังใดก็ขอบคุณสุผู้สุคนครับทางทีมงานมาซอยเก็บเต็นท์เฮ็ดกับข้าวกับน้ำพี่น้องเฮาเนาะครับเนาะแม้แต่ผู้มางานก็ต้องมาซอยกัน หาแนวอยู่แนวกินลงเสิร์ฟน้ำเสิร์ฟในก็ขอบคุณหลายๆพี่น้องให้ได้บุญกุศลนี่ก็ให้สุผู้สุคนเนาะครับผม เอามือนี่ก็บ่าวแอลงมาเก็บอุปกรณ์พี่น้องเก็บจันเอาใส่ไว้นี่หังคานี่แต่นี่ก็ลันอยู่พี่น้องจันบ่าวแอว่าสิยกเบิ่งก่อน ยามจันเบิ่งก่อนแล้วก็สิเก็บกู้ม่องครับผมเก็บกู้ม่องมันยังเรียบร้อยบ่าวแอก็ สิเอาจันเขามาฟังเนาะพี่น้องเนาะหาไปพุ่นแล้วก็สิให้บ่าวน้อยดูแลเพราะว่าฟังฟังนี่ก็สิบ่มีปัญหาปานใดดอกครับผมเพราะว่าน้ำคาบนี่ก็สิบ่น่าสิ สูงถึงยอดอันนี้เนาะพี่น้องเนาะกลับมาก็สังเกตก็สิมาอีกรอบก็สิท่วมอันนี้ หลักจันก็พอสิหากันได้อยู่พี่น้องเพราะว่าน้ำมัน หนานี่ก็ขึ้นเอ้าดีใจน้ำเนาะครับเนาะ น้ำโขงเปลี่ยนสี อ่ามันมันกันลุงคำก็สี่สิบห้าสิบโลโอ้คัก เนาะครับเนาะ เอาจังไดก็ฝากไว้แนมเด้อครับผู้หาก็ได้ให้มันมันจังเบาหน่อยเนาะ อ่า หากินน้ำกันจังตา ตาขาวมูนี่แหละครับผมลูกหลานอยู่น้ำกันนี่เดี๋ยวบ่าวแอก็สิได้ไปธุระทีมงานก็อาจจะไปครับผมมื้อนี้ก็เก็บของอีกเล็กน้อยเนาะเฮืองเตียงเฮืองหยังพี่น้องสิเคลียร์งาน เขาเจ้าว่าให้บ่าวแอลงมา เก็บกู้ ให้เบิดเลยเราว่าดีกว่ามันเสียแต่ว่ามันเสียแล้วครับเมื่อวานนี่อันหนึ่งหลังหนึ่งอ่ะก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องก็ต้องมีการสูญเสียบ่ว่าหยังเกิดขึ้น เอาบรรยากาศมาตอนมาฝากพี่น้องเอาพี่น้องก่อนบ่าวแอที่ไปลุยหาปูหาปลาก็ได้อดสาเอาเด้อพี่น้องเด้อ อากาศบ้านพี่น้องเป็นจังใดแด่โอ้บ้านบ่าวแอนี่สองสามมื้อพี่น้องเดี๋ยวก็ตกเดี๋ยวก็ลิ้นไข่แต่บ่ล่ม อ่ะมาเลาะบึงจันกันพี่น้องแล้วก็ไปกู้ม่อง กันว่าสิหมานบ่สิได้ไปฝาก แม่น้องไผ่บ่ หลวงพ่อใหญ่ก็ว่าอย่าลืมเอาอิ่วเด้อแซนว่าอิ่วนี่คือแบบอิ่วฝ่ายนะแม่พี่น้องของยาเนาะครับเนาะ ยากับหลวงพ่อใหญ่นี่เพิ่นก็ฮู้จักกันเนาะครับเนาะเพิ่นจำศีลอยู่วัดน้ำกัน หลวงพ่อใหญ่อยู่ข้างบ้านดงน้อยเฮาพุ่นละครับผมเนาะครับเนาะ เอา จังใดก็ที่เอาไปให้หลวงพ่อใหญ่ล่ะครับผมของเก่ายาเนาะครับเนาะจังลูกหลานก็ อาจสิเก็บรักษาไว้ก็สิบ่มีคนมาเห็นมาฮู้จักเนาะเอาไว้น้ำวัดน้ำว่าใน ในผลิตภัณฑ์จังซี่นะเนาะพี่น้องถือว่าจังซั่นโลดเพราะว่า ผู้ใดไปไทยมากอะสิได้ถามว่าอันนี้ไปไสมาแต่ไสยังแท้สินะครับเนาะก็ถือว่า เอาหญ้าไป เอาไปไว้ <laughs> ในสถานที่ที่เพิ่น คนฮู้จักซั่นนะเนาะพี่น้องเรื่องอิ่ว หลงเลยบัดนี้หลงจันเจ้าของพี่น้องอืมเบาเอใส่ถึงนี่เนาะครับเนาะแมนโอ้หลง เห็นเสาหุ่นก็นึกว่าแมนพี่น้องเออเอาไป ว่าบลันกันหลังนั้นลันไปยามมึงก่อนครับลันตัวหรือลันเล่นนะครับบ่เอใส่ลบๆไว้ซื่อๆพี่น้อง ใส่ลบเพื่อว่าถ้าเอาขึ้นโคกขึ้นหนังย่านปวกกินพี่น้องอืมย่านปวกย่านมันโหนก มันโพกเนาะบานเบาเออืมก็เลยเอาลงมา อ่ะมาลุ้นกันหลังนั้นนะครับพี่น้องนะ หลังนั้นนะอืม ไป แล้วก็พุ่นละขึ้นไปทั้งปากเลยทั้งพุ่นละครับยามเรียบร้อยเพราะว่าจันเก็บกู้นี่ก็ต้องอาจจะได้ลงพี่น้องได้ลงมุดลงแก้นะครับเนาะ อ่าแล้วก็เก็บม่องเก็บม่องนี่ก็บ่ให้เปียกอยู่นะพี่น้องเปียกเทื่อเดียวตอนเอาจัน อ่ะ จังไดก็ให้เบาแอได้ค่าน้ำมันได้เด้อรถก็ยังซ่อมอยู่เมืองเลยอยู่ครับบ่ทันได้ไปเอา <laughs> พี่น้องเอ้ย ซัวขึ้นนี่ก็สิค่ำซัวสิเดินทางก็จัก เวลาใดตีใดแล้วเอาพี่น้องสู้ๆคือกันเด้อย่ามขับขันมาพี่น้องเด้อ กำลังใจดีที่สุดเนาะพี่น้องเนาะสิ่งรอบข้างสิ่งแวดล้อม เอาขอให้พี่น้อง คือกันสู้พี่น้องบ่มีหยังดอกเนาะใต้ฟ้านี่ อืมเอาอดทน มีทั้งดีทั้งเสียเนาะพี่น้องเนาะกลมกลืนกันไปเอาลันตัวหรือลันเล่นพี่น้องมาเราเอียที่ยกให้เบิ่ง เราเอียก็หย่อนหินหนักอยู่นะครับเนาะเพราะว่าใส่เมื่อวานนี่ก็ เอ้า ยังไงก็ขอให้มีตัวพี่น้องเนาะเดี๋ยวไปอยู่ไปกินกัน โอ้หลังไงได้ครับหลังนี่ <laughs> อ้วนปึกคึกอยู่ ใช่ไงเลยพี่น้องโอ้ยลั่นตัวไว้พี่น้อง ลั่นตัวอีหลีเอ้า จันจังเด็กคือมันลั่นตัวดีแท้พี่น้องเมื่อวานนี่ก็สามเสียงสี่หลัง ว่าน้ำพัดก็ได้ โอ้ ตัวดูดูดิผมเป็นทาได้พี่น้องเออหนักพี่น้อง มีตัวนี่มันบ่หนักเลยจัน ไว้ให้ไหลไปน้ำน้ำนี่ บ่สั่นก็ ใจหายมากสุมไฟเลยพี่น้องโอ้ย บ่มีตัวนี่จักว่าลั่นมันหยังเนาะเออจักว่าแนวใด ใส่ไม่ได้เจ้า เหลื่อมจมเลยเด้แบบนี้เบาแย่ยกหนักไหล บ่มีตัวให้เบื่อเบื่อให้ ป่าน้อยพี่น้องส้น สายก็ยังดีๆอยู่นะ จักป่าก็ลองเบิ่งเสร็จแล้วเนาะพี่น้อง ให้กันบ่ได้ หนักอีหลีพี่น้อง บ่ถือป่านี่ใหญ่ก็ใหญ่เถอะจัน โอ้ ง่อมลายมือแล้วกำลัง อึ๊บ หลานชายมาจาก อันไสยบุรีเนาะบ้านดอนเมียนเนาะพี่น้องเนาะแกงกำเท้าของคุณ สายป่าคือกันนะนั่นเลยซื้อว่าซื้อป่าเบาเอกเลยว่าป่าใหญ่เลย <laughs> มักคัก บ่ให้ลงบ่ให้จับนี่บ่ได้พี่น้องเอ้ย แอวบ้านผมแอวเนาะมันไห้มันขัดนะพี่น้อง แอวค่ะได้จับได้นั่นแล้วโอ้ คักเพิ่นนี่ นี่เด้อไปไล่มือให้เบาหน่อยกับหลานเบิ่งเด้อ หลานสมไส้ มีโตให้บ่พี่น้อง ขาเก็บโอ้ยังไข่เนาะ ตัวใหญ่ๆมันก็น่า โอ้น้ำ น้ำมันนี่ปักมือดีดีพี่น้อง อันตรายอยู่ ใบเพิ่นกำลังหล่นเพราะว่าน้ำมันท่วมไหมพี่น้อง กำลังไหล คือว่าส่วนต่างเลยพี่น้องคือว่าติดจักจักยังล่ะ ติดตักตักอยู่ในเด้อเนาะพี่น้อง ล่างไปพร้อมพี่น้อง หน่อยคนให้หลายผู้ให้หลายสั้นขี้ยาออกนั่น <laughs> ยังมาให้เลยติพี่น้อง ติดเลยติ ติดหนึ่ง ไม่ พี่น้องคือช่วงนึกหนึ่ง แมนแล้วพี่น้อง แมนแล้วพี่น้อง พันขาวมาแล้วนั่น ต้องมีสักตัวพี่น้องเต็มแรก เต็มแรกเต็มแรกอ่ะ โอ้พันดีคักเลยพี่น้องเลย อ่า ไล่ได้ละ จังบ่แบบนี้ เต็มแรกมาแล้วพี่น้อง ไล่ได้ละเจ้า แม่นอีกบ่พี่น้อง หรือเกาะอัน ไม่หลุด จิกหนึ่ง เต็มซองให้อีกนี่ เต็มซองให้อีกบ่ ดึงไปดูพี่น้อง อืม อย่าขาดเด้อเนาะ น้องเนาะพี่น้อง อืม โอ้โห เดี๋ยวนะเบาแอวออกกันพี่น้องปดจะเข้า เต็มแรกพี่น้องปอกปากไง อ้าวละ พี่น้อง ครับ แม่นหมดแล้วพี่น้อง ยึกยึกอยู่ น้อง พันมาอีกแล้วพี่น้องปลาแค่ สายแค่แล้วพี่น้อง สายแค่เต็มเลย เฮ้ยอย่า เต็มปากเต็มคำเลยพี่น้อง คาบเอ็น ม่วง อ่ะมันมัน มันมันมัน เอ้ยเขียวพี่น้องเขียว เขียวงับกันแล้ว ใส่ โอ้ มันกึ่งคักกึ่งแน่แท้ หลบๆ เต็มสองถึงบ่ใหญ่ปานใดก็โอ้อยู่พี่น้องขอให้มีโต อืม อ่าเต็มสองมาแล้วพี่น้อง โอ้ยไม่เต็มลำเรือเลยพี่น้อง ฝนก็ตกมา เอา มีทั้งปลาทั้งไม้แล้วเอา มันแล้วมือเนี่ย เต็มสามแล้วพี่น้อง เต็มสามแล้วอึ๊บ สายแขเด้พี่น้องสายแข ปลาแขกำลังมา น้ำคุณคนเดียเขาฟัง ไล่ไปโอ้ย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  พี่น้อง เต็มหน้าเต็มตาเลย ติดเขียวมันเลยเนี่ย เขียวคนคาบม่อง เบาเอียกขออนุญาตปลดกันเด้อหาไล่กันเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นยุ่งกันคัก มาแล้วมาแล้วพี่น้องมื้อนี้ โอ้ยบัด สุดท้ายพอดีเลยพี่น้อง หมูโปเลยฮะกินจนโปสุดท้ายคือเพิ่นว่าล่ะ จังวะพี่น้องเออ ฝนก็มาอีกแล้วพี่น้องฝนก็มาอีกแล้ว หลอดบ่หลอดฝนเฮามื้อนี้ หูดับ พี่น้อง มีหูโลก เริ่มหูดับแล้วพี่น้องเอ้ย เรียบร้อย เสร็จแล้วหนึ่งตอนหนึ่งตอน นะครับเรียบร้อย โอ้ ตกแล้วพี่น้องเด้อบัดนี้ ยังก็บ่ได้มาห่อกล้องเลยพี่น้อง ตาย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  จันลันพี่น้อง ลันตัวหรือลันเล่น โอ้ ตัวบ่พี่น้อง โอ้ ไหน ตัวหรือว่าจังได โอ้ยตัวพี่น้อง บ้า โพดคือโพดเลย ลั่นตัววันนี้ โอ้ โพดโพดเนาะพี่น้อง ตัวกัน เก็บกู้หลายหลังแล้วครับพี่น้องจันก็ได้ประมาณแต่รอบบ่ได้อยู่ครับปลาเครื่องน้อยเนาะรอบ พอเอกก็เมื่อยพี่น้อง เก็บกู้เมื่อเนี่ยถึงเอาไปใส่ไม้ไว้เนี่ยพี่น้องก็เก็บกู้ขึ้นก็ย่านปวกก็เลยว่า เอาขึ้นแน่บ่เอาขึ้นแน่ไปพี่น้องเนาะเอาไว้หม่องปลอดภัยหลังนี่ก็เตาะเบิ่งก็ลั่นได้พี่น้องแต่ว่าสิเอาขึ้น ถ้าเพิ่นลั่นแล้ว สิมีปูมีปลาก็บ่ฮู้แต่ว่าหาเอาขึ้นมาแล้วบ่าวแอก็เดียว เก็บขึ้นไว้ทั้งท่าครับใส่บ่ไหวพี่น้อง เมื่อย โอ้ บ่าวแอบ่ลงดอกอันนี้ครับดึงเสาขึ้นเลย ลั่นบ่าวแอเตาะเบิ่งว่ามันลั่นนั่นแหละ บ่ลั่นบ่าวแอก็ปล่อยไว้นี่ละยามนั้นก็สิมามุดเอา โอ้ปลากับปลาน้ำเนาะพี่น้อง ลั่นมีโตให้ก็ดี หา เรือเขาเจ้ามาหา หลักจันไม่พี่พี่น้อง ได้โอ้ย อ่างลางให้เป็นหยังเนาะ เบาหน่อยก็ว่าบลันจักหลังมือนี่ หลังจากเมื่อวานนี่เบาน้อยดัง เกือบยี่สิบโลพี่น้องเบาน้อยจัดไปเมื่อวานนี่ หางแดงล้วนๆ น้ำกำลังมา ป่ากำลังหาวพี่น้อง อ๋อมาติดอันใดอีกน้องบานนี่ มา เกาะมันยังอีกเลยพี่น้อง โอ้ย ลันตัวลันได้ ลันมีตัวก็บ่ได้ว่ากัน ตัวอีกแล้ววะพี่น้อง โอ้ย กันขึ้นมาหนักเถอะเนาะ มันมีปูมีปลาให้นะ เอ้ยมีอยู่ตัวละพี่น้องโอ้ย เจ้าคือไปลบอยู่โดนแท้คือพอโดด แต่ที่แรก โอ้ยตรงกายพี่น้องปะตรงกาย อึ๊บเอาไปฟังบนละวันนี้ โอ้ย ปลาจันพี่น้องหายาก โอ้ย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  เจ็บหลังเจ็บเอวเบิด เออเป็นตูเป็นตนจังซี่ก็ไข่ได้พี่น้อง บ่ได้ต้มก็ได้ลาบมันสิไข่อยู่เด้บ่เป็นเงินเป็นคำให้ก็ได้ มีเวลาบ่หลายครับช่วงนี้ ช่วงน้ำเล้งน้ำขุ่นน้ำอ่อนมานี่แหละครับมัน ปลาก็กำลังสิเข้า มา เอาข้าจันไว้นี่ละ นี่ตัวที่สองของเพิ่นละครับใหญ่กว่าเก่าเหมือนกันกับปลาตอง ว่างานยาก็ได้โอ้ โดดตรงๆอยู่ เอ้อ หนักมีปลานี่บ่ย่านในพี่น้องย่านแต่หนักบ่มีปลา โอ้สายยังเนาะบัดนี้ อดสาเอาได้กล้องก็ได้เป็นคนผู้ให้อย่างน้อยได้ถือขี้ตมน้ำกันออกลอกนี่ละพี่น้องเปียกทั้งฝนเปียกทั้งน้ำขี้ตม ปลาจันก็บ่มันตัวใหญ่พี่น้อง <laughs> ว่าแล้วก็ได้ปลาตองกายตัวนึงอยู่ครับเปียวใส่ถุงไว้อยู่ ย่านมันโดดพี่น้องมันบ่ทันตายเนาะครับเนาะ ก็ได้ปลาม่องปลาจันครับมันก็ได้ปลาแค่สามตัวครับนี่หนึ่งสองสามนี่ครับปลากด อันปลาแค่อันนี้ปลากดข้างน้อยครับรุ่นต้มยำเนาะพี่น้องเนาะอันนี้เห็ดปลาปากไงพี่น้อง เออเพิ่นเวินอยู่เพิ่นโอ้ แม่น้องไผ่นี่หนึ่งเด้ว่าซั่นว่าอืม อันจังไดก็ขอบคุณพี่น้องสู่ผู้สู่คนเนาะครับเนาะเข้ามาติดตามรับชมบ่าวแอลูกน้ำโขงครับผม ฝากไว้น้ำแน่รักษาสุขภาพพี่น้องช่วงนี้บ่าวแอก็ลุยๆตอนนี้ก็ เสียงก็เริ่มมาเต็มๆแล้วพี่น้องฟ้าฝนกำลังสิตกพี่น้องครึ้มเบิดมือเบิดขึ้นตั้งแต่งานยามา เอาจังใดก็ฝากต้อนพี่น้องสุผู้สุคนครับผมบ่าวแอลูกน้ำโขง พี่น้องทุกคนสำบายดีทางไกลทางไกลครับพี่น้องคลิปหน้าพอกันไหมครับผมคลิปนี้สวัสดีครับ